ฝนตกเลยนะครับวันนี้ 85,000 บาทครับผมช่องรถมือสองสุโขทัยนะครับวันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับชาว FC นะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องของเราวันนี้นะครับมีรถ NISSAN Big M นะครับปี 39 นะครับเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะครับหรือว่าเป็นตัวฝาแดงตัวจอโค้งนะครับรถทรงสวยนะครับสีสันสวยเลยนะครับสีสันไม่ลอกล่อนไม่แตกลายงานนะครับเรียบเนียนทั้งคันนะครับคันนี้มาในล้อแม็กนะครับล้อแม็กชุบโครเมียมนะครับผมทรงสวยๆหล่อๆเลยนะครับด้านหลังนะครับฝาเปิดท้ายเป็นฝาเปิดกลางนะครับผม สวยๆเลย กระบะแม็กไลเนอร์นะครับมีให้นะครับยางอะไหล่มีให้ครับ ทรงสวยๆหล่อๆนะครับคันนี้พร้อมใช้งานเลยนะครับผม จอโค้งนะครับอึดถึกทนด้วยนะเครื่องฝาแดงตัวนี้นะครับผม สวยครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องเครื่องกันนิดนึงนะครับ ภายในห้องเครื่องและก็ภายในตัวรถนะครับ คัสซีนะครับเดี๋ยวไล่ๆไปนะครับ รีวิวไล่ไปเรื่อยๆครับผมโอเคครับเดี๋ยวดูภายในก่อนนะครับผม ภายในไล่ไปตั้งแต่แผงประตูนะครับแผงประตูนะครับไม่ฉีกไม่ขาดนะครับตามสภาพรถมือสองนะครับผมดูเบาะนิดนึงนะครับเบาะนะครับเป็นเบาะหนังนะครับคู่ตัวนะครับไม่ฉีกไม่ขาดครับผม สวยครับแผงประตูด้านซ้ายครับ ด้านซ้ายครับสภาพถือว่าสวยนะครับรถมือสองสภาพนี้ถือว่าสวยด้านหลังนะครับมีลำโพงให้นะครับผมเบาะด้านหลังไม่ฉีกไม่ขาดนะครับตามสภาพนะครับผม ด้านบนไม่มีฉีกขาดครับผมโอเคครับเดี๋ยวดูคอนโซลนิดนึงครับคอนโซลเรามีตำหนินะครับผม คอนโซลมีตำหนินะครับ ตำหนิตรงนี้จุดหนึ่งนะครับแล้วก็ ตรงนี้จุดหนึ่งนะครับผม ถ้ามีโอกาสนะครับมีเวลาเดี๋ยวจะเก็บงานให้นะครับหาวิธีอยู่นะครับผม โอเคครับผมคันนี้ภายในนะครับแอร์เย็นนะครับผมเดี๋ยวเราดูด้านล่างกันนิดนึงนะครับ ก่อนจะไปฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับดูคัสซีสวยนะครับคัสซีสวยทั้งเส้นนะครับไม่ผุครับผม ดูด้านหลังนิดนึงนะครับด้านหลัง เฟืองท้ายครับเฟืองท้ายแห้งๆนะครับไม่หยดไม่เยิ้มนะครับยางอะไหล่มีให้ครับผม เดี๋ยวเราไปสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันนิดนึงนะครับผม สตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์ครับผม เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายครับผมเดี๋ยวดูใต้ฝากระโปรงนิดนึงนะครับ ใต้ฝากระโปรง ฟังเสียงเดินเบารอบเครื่องครับผม เสียงเดินเบารอบเครื่อง เสียงเดินเบารอบเครื่องครับเสียงเดินเบารอบเครื่องเรียบเนียนครับผมดูตามซอกตามมุมครับ ไล่ไปตั้งแต่คันหน้านะครับผม คันหน้านะครับผม ตามซอกตามมุมนะครับ ตามซอกตามมุมถือว่ายังสวยนะครับผมคันนี้เป็นพวงมาลัยพาวเวอร์นะครับ พวงมาลัยพาวเวอร์ครับ ครับ โอเค เดี๋ยวเราดู แม่วัดน้ำมันนะครับไม่ไอไม่พ่นนะครับเครื่องเดินดีนะครับผมคันนี้ เดี๋ยวไปทดลองขับให้ดูนะครับผมเป็นยังไงเดี๋ยวมารับชมกันนะครับผม ทดสอบนะครับการขับขี่ครับ Nissan Big M นะครับปี 39 นะครับหรือว่าตัวจอโค้งนะครับหรือว่าตัวหน้าหักนะครับผม เดี๋ยวเราดูนะครับศูนย์กันนิดนึงนะครับผม เช็คศูนย์กันนิดนึงนะครับ ศูนย์ก็ถือว่า พอได้นะครับผมถือว่าพอใช้ได้นะครับ เฟืองท้ายนะครับไม่หอนนะครับเฟืองเกียร์ก็ไม่หลุดนะครับผม เครื่องดีนะครับแอร์เย็นนะครับภายใน แอร์เย็นเลยสะอาดสะอาดนะครับผม เข้าโค้งนะครับผม อันนี้ก็เป็นทาง2เลนนะครับ ถนนเล็กๆนะครับมีทั้งโค้งยาวและโค้งหักศอกนะครับผม ดูโค้ง นี่โค้งต่อเนื่องนะครับโค้งหักศอกนะครับ ตอนนี้เราก็ใช้มือเดียวสบายๆนะครับเพราะว่าเป็นพวงมาลัย power นะครับคันนี้ เบาๆนะครับน้ำหนักกำลังดีนะครับผม อัตราเร่งก็ดีนะครับออกจากโค้งนี่ก็เดินเครื่องต่อเนื่องเลยนะครับผม ตอนนี้ก็ใช้มือเดียวนะครับขับ ก็ปกตินะครับผมคันนี้ขับได้ครับผม เดี๋ยวถึงที่หมายนะครับสรุปให้ฟังโดยรวมอีกทีครับผม ครับผมหลังจากที่ได้ทดลองขับนะครับเจ้า Nissan Big M นะครับตัวจอโค้งนะครับปี 39 นะครับหรือว่าเครื่องฝาแดงนะครับคันนี้พวงมาลัย power ด้วยนะครับผม สมรรถนะนะครับในการขับขี่นะครับคันนี้นะครับเฟืองท้ายไม่หอนนะครับเฟืองเกียร์ก็ไม่หลุดนะครับช่วงล่างแน่นนิ่งนะครับภายในแอร์เย็นนะครับเป็นพวงมาลัย power ด้วยครับทรงสวยนะครับสีสันนะครับเรียบเนียนทั้งคันนะครับไม่ลอกล่อนไม่แตกลายงานไม่หนานะครับรถสวยๆพร้อมใช้งานเลยนะครับหากใครที่ชื่นชอบนะครับในรถตระกูล Big M นะครับหรือว่าเจ้าเครื่องฝาแดงนะครับคันนี้เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะครับ ID Line นะครับ 085-379-2785 นะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับผมหรือว่า จะมาดูรถตัวจริงมาทดลองขับได้นะครับคันนี้พวงมาลัย power เลยนะครับย้ำราคาอีกครั้งหนึ่งนะครับราคาเปิดอยู่ที่ 85,000 บาทนะครับ 85,000 บาทหากไม่อยากพลาดการรับชมคลิปใหม่ๆของช่องรถมือ2สุโขทัยให้กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องรถมือ2สุโขทัยวันนี้สวัสดีครับ